สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าเมื่อนี้ค่ะ แลงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ สิพาไปตามเลขของแอดบิวพารวยค่ะ เพิ่นบอกว่ามีโค้งสุดท้ายสิให้ค่ะ สำหรับงวดนี้ ไปเบิ่งไปฟังนำกันค่ะ ว่าเพิ่นมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดสิให้ค่ะ
ฮัลโหลครับพี่
แอดแอดบิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ แอดบิว
ครับผม
โทรมาขอโค้งสุดท้ายค่ะ
ครับผม
สำหรับ สิบหก กรกฎานะคะ
ครับผม
มีเด็ดๆจะให้ไหมคะ
มีครับ
เน้นๆให้เลยนะคะ แอดบิว
ครับครับผม
ค่ะ
ชุดสามชุดสามตัวครับ
สามตัวค่ะ
สี่เจ็ดสาม
สี่เจ็ดสามค่ะ
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่งค่ะ
แปดหกสาม
แปดหกสามค่ะ
สามหกห้า
สามหกห้าค่ะ
เน้นแปดหกห้า
เน้นที่แปดหกห้านะคะ
สามหกห้า
สามหกห้าค่ะ
ที่เดี๋ยวมันจะร้องพี่
ที่เหลือที่เหลือเป็นตัวรองค่ะ
ครับผมชุดสองตัว
มีสองตัวไหมคะ ค่ะ
ชุดสองตัวครับก็จะมีหกหกห้า
ค่ะ หกห้าค่ะ
สามห้า
สามห้าค่ะ
แล้วก็สามหนึ่ง
สามหนึ่งค่ะ
เน้นหกห้า
เน้นที่หกห้านะคะ สามชุดนะคะ แอดบิว
แล้วก็สามหนึ่ง
ค่ะ สามหนึ่งค่ะ
รองสามห้า
ลองสามห้าค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ชุดสองตัวล่างครับ
ล่างค่ะ แอดบิว
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งค่ะ
แล้วก็หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะ
เน้นสิบห้า
เน้นที่หนึ่งห้านะคะ แอดบิว
ใช่ครับครับผม
ฟัน
ทางเดียว
ฟัน ฟันขาดเลยไหมคะตัวนี้
ใช่
โอ้โห
วิ่งวิ่งบนพี่
ค่ะ บนค่ะ
วิ่งห้า
เด่นที่ห้านะคะ
ครับผม
ค่ะ
ล่างวิ่งหนึ่ง
ล่างให้เด่นที่หนึ่งนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ มั่นใจนะคะ ให้ความมั่นใจกับ
มั่นใจที่
เอฟซี ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอให้ เอฟ ซี ฟังฟังมันมาทุกคนนะครับ
ค่ะ
งวดที่แล้วก็ข้าวโต๊ดไป
งวดนี้ก็น่าจะได้อีกนะคะแอดบิว
ใช่เขาว่า เอฟ ซี ผมก็ขอกันเยอะมาก
ค่ะ
ช่องมดช่องมดก็ขอพี่เขาขอกัน
ค่ะ ค่ะ
เขาได้กันเยอะไงได้หนึ่งสี่เจ็ดกันเยอะ
ค่ะ ของแอดบิวก็เข้าเข้าดีมาตลอดค่ะ แล้วก็ให้ไม่ได้เยอะหางเท่าไหร่ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี เลือกเอานะคะ ชอบตัวไหนก็จับค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากสำหรับแนวทางนะคะแอดบิว
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับโค้งสุดท้ายของแอดบิวพารวยค่ะ เพิ่นกะให้มาแล้วเด้อ ถ้าโดนจิตโดนใจกะ จัดค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ขอให้เล่นอย่างมีสติเด้อพ่อแม่พี่น้อง ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากลูกหลาน สี่สองแปดเก้า Channel ค่ะ ก่อนจากกันมื้อนี้ขอฝากแคลเซียมไว้นำค่ะ แคลเซียมและแมกนีเซียมค่ะ แคลแมกนะคะ บรรเทาอาการปวดเมื่อย ปวดหลังกระดูกข้อต่อเส้นเอ็น กระดูกกุกระดูกพรุนบำรุงมวลกระดูกค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกให้คิดถึงแคลแม็กค่ะพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ลูกหลานนำเด้อ สิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องค่ะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ